กิจกรรมความเพียรพระปิดตาลาวหลวงปู่ทวด เฟซบุ๊กหนุ่มน้อยคำภีร์ รหัส ศูนย์สี่หนึ่ง ครั้งที่แปด วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกแปด อี พี หนึ่ง บัดนี้เป็นครั้งที่แปด วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกแปด ที่ข้าพเจ้านายบุญนำมนตรีวงศ์ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมสังฆบูชา พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจริยบูชาแด่พระคำปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสาธยายบทสวดมนต์ของข้าพเจ้านี้ ขออนุภาพแห่งคุณพระรัตนตรัยคุณครูบาอาจารย์และเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสาธยายบทสวดมนต์ต่อไป บทที่หนึ่ง Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทที่สองนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่สามนัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชนะโสติเมโหตุสัพพทาบทที่สี่ มหาการุณิโกนาโถหัตถายะสัพพปานินังภูเรนตวาปารมีสัพพปัตโตสัพโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชนะมาโหนตุสัพพุปัตถวามหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินังปุเรนตวาปารมีสัพพปัตโตสัพโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชนะมาโหนตุสัพพุปัตถวามหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินังปุเรนตวาปารมีสัพพปัตโตสัพโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชนะมาโหนตุสัพพุปัตถวาบทที่ห้าเอวเมสตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกเปรวัตุสมิงมหาวเนมาตาภิกขุสังเคนะสติงปจมตเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตายภูนะสนิปติตาหุนติภควันตังทัสสนายภิกขุสุงขจะอัตถโขจตุนังสุทวาสกายนานังเทวานังเอตัสโหสิยังโหภควาสเกสุวิหารติกเปรวัตุสมิงมหาวเนมาตาภิกขุสังเคนะสติงปจมตเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตายภูนะสันนิปติตาหุนติภควันตังทัสสนายภิกขุสังฆจะยันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังเคเมยมะอุปสังคมิตวะภควโตสันติเกปัจเจคาถาภเสยมาติอัตโขตาเทวตาเสยทัปปินามะภลวาปุริโสชมิตังวาปะหังปัสสาเรยะปัสสาริตังวาปะหังปัสสมิชยะเอวะเมวะสุตวาเสตุเทเวสุอัตราหิตาภควตา ภควโตปุระโตปาตุรังสุอัตโขตาเทวตาภควตาอภิวาเทตวะเอกมันตังทัสสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติกิอิมังทังภาสิมหาสัพพโยปวนัสมิงเทวกยาสมาคตาอาหตมหะอิมังธรรมสมยังทกิตาเยวะอปาราชิตสังหันติอัตโขปราเทวตาภควโตสันติกิอิมังทังภาสิตรักภิกขโวสมาตหังสุจิตตังอาจโนชโกอุจิกามกังสุสารติวานิตานิเขตวาอินทรียานิรคันติปฏิตติ อโถทะโค ปราเทวตาภควโตสันติกิอิมังทังภาชิตตวาคีรังจิตวาปลีคังอินทคีลังโอหัจจมะเมชาเตจรันติสุทาวาวิมลาจุขุมตาสุทันตาสุสุนาคติอัตโคปราเทวตาภควโตสันติกิอิมังทังภาชิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสเตนะนะเตขมิสันติปยายะภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายังบริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุมันเตสิ เยพุยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาหุนติตถาคตังทัสนยภิกขุสจจะ ตีปิเตภิกขเวอหิสุงอติตามัทนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสปิภควันตานังเอตปรมะเยวเทวตาสันนิปติตาอหิสุงเสยยถาปิมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสปิภควันตานังเอตปรมะเยวเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิมหังเอตระหิอาจกิสามิภิกขเวเทวกายนานามานิ กิตยิสามิภิกขเวเทวกายนานามานิเท เทวกายนานามานิ ตังสุนาถะสาธุกังมนะสิกโรธะภาสิสามิติเอวัมมันเตติโขภิกขุภควาปัจจโสสุภควาเอตทะโวจะ สิโลกะมนุกัสสามิยถาภูมาทัตสิตาเยสิตาขิเลขปรังปหิตตาสมาหิตาปถุสิหะวลานิลาโลมหังปิสพโนโอทาตมนัสสาสุทธาวิปสันนมะลาวินาพิญโยปตวัสเตยตวาวนีกปิลวัทเวตตวมันติสถาสาวิเกสารเนนเตเทวกยาภิงตาเตวิชาณถาภิกขโวเตจะตปปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนาเตสัมปตนหุยานาอมนุสานัทัสนังอเปเกสตมัทธคุงสหัสสังอัฏฐสริงสตังเอเกสหัสนังอมนุสานัทัสคุงอเปเกตมัทธคุงทิชาสภาภุกาหุงตจจสพังปิญญายะวาวิคิตวานจักขุมาตโตมันติสถาสาวเกสารเนรเตเทวกยาภิงตาเตวิชาณถาภิกขโวเยโวหังกิติสามิคิราหิอนุปุโส สัตตะสหัสสาวยขาภูมากปิลวัตวาอิทิมันโตหิติมันโทวนะวันโตยสิโนมัทมนาภิกมุมิกุนังสีมิติวนังชสาหิสาเหมวตายขานาเตเวโน อิทิมันโตหิติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุมิกุนังสีมิติวนังสาตาคิลติสหัสสายขานาเตเวโนอิทิมันโตหิติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุมิกุนังสีมิติวนังอิเจเตโสรสัสสหัสสายขานาเตเวโนอิทิมันโตหิติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุมิกุนังสีมิติวนังเวสามิตาปัจจสตายขานาเตวันโนอิทิมันโตชิติมันโทวันนะวันโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุภิกนังสีมิติวนังกุมพิโรราชาไคโกเวปุรสันนิเวสนังพินโยนังสตะสัสสัญญคานังเปโรปสติกุมพิโรราชาไคโกโสภคัสสิมิติวนัง ปูริมัจจติสังราชาสตระโคปสาสติทัพคันทปานะ คันทัพพานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตติปิตสาพัมโบอิทนามามาพลายทิมันโตสติมันโทวนะวันโตยสสิโนมัทมานาภิกมุงภิกนังสีมิติวนังทักขินัจจทิสังราชาวิรูปโคตปสาติกุมภานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตติปิตสาพัมโบอิทนามามาพลา อิทธิมันโตสติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนมัทมานาภิกมุงภิกนังสีมิติวนังปัจฉิมัจจทิสังราชาวิรูปโคปสาตินาคานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตติปิตสาภาโบอิทนามามาพลายทิมันโตสติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนมัทมานาภิกมุงภิกขุนังสีมิติวนัง อุตรัจจทิสังราชากุเวโรตปสาติยคานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตติปิตสาภาโบอิทนามามาพลายทิมันโตสติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนมัทมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังปุริ มะทิสังทัตตะระโขทักขิเนระเวนุโกปชิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรสันจตโรเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทันทันละมานาทสุวเนกปิละวัฏเวเตสังมายาเวโนสธาน อาคูวัจจนิกาสธามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจาวิภูโตสหจันทะโนกามะเสโทจากกินุมันทุนิมันทุจะปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจมันจริจิตสโนชันทโพนะโรราชาชโนสุโภ อาคูปจสิโขเจวะติมพลูสิริยวสาเอเตเจนเดียจราชโนคัตถภาสารจพิโมทมนาภิกมุงภิกนังสีมติวนังคทาคูนัสภานาคาเวสาลาสัตตกา กัมพลัตตสิราอาคูอาปยาคาสายติพิยามุนาทัตตระหาจาอาคูนาคายสัสโนเอละวันโนมหานาโคโสภคาสิมติวนัง เยนาคะราเชสหัสสาหรันติทิพาชิชาปคิวิสุจขคูเวหายสาเตวนมัชฌปตราจิตตาสุปันนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคราชานมาสิสุปันนโตเขมมะกสิพุทโธสันนาหิวะจาหิอุปยันตรานาคาสุปันนาสรนังมะกังสุพุทธังจิตตาวชิระหัตเถนะสามุทังอสุราติตาภาตโรวสวัสเสติอิทธิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราคันอเวกสาเวปจิติเวปจิติสุจิติจะปหาราโทมุนิจิสหสตจะผลิปุตนังสเพเวโรจนามกาสานัยหิตวาปรินเสนัง ราหุปัทถปกาขมุงสมโยธนิพันเตภิกขุนังสิมติวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสัสสะเมตตากรุณากยิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสากยาสเพนะเตวานิโนทิมันโตสติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกขุนังสีมติงวนัง เวทูจะเทวาสหลีจะอาสมาเทเวมันตันสุมนิสาเทวาจันทมาคูบริกิตาสุริยสุมนิสาเทวาสุริยมาคูบริกิตา นาคตานิปริคัตวา อาคูมันทวลาหกาวะสุนังวสโวเสโทโสภคะปรินโททัสเสเตทัสสากยาสเพนะเตวันโนอิทิมันโตสติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกนังสีมติวนังคถาคูสหภูเทวาชละมัคขิสิกราริวะอริตกาจะโลชาจะอุมาบุพสิโน วรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะเนชิกาสุริยรุจิลาอาคูอาคูสวเนสิโนทัสเสเตทัสสากยาสเพนะเตวันโน อิทิมันโตสติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกนังสีมติวนัง สมานา มหาสมานามานุสสามนุสุสมาขิทาปทุสกาอาคูอัฏฐาคู มโนปทุสกาอัฏฐาคูหนโยเทวา เยจะโลหิสวัตโนปรคามหาปรคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสากยาสเพนะนติวันโนทิมันโตชิติมันโทวันนะมันโตยสัสสิโนมหมนาภิกมุภคนังสิมิติมนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคณสาสหโอทาตกหาปาโมขะอาคูเทวาวิจักขณาสถามัตตาหารัคชามัสกา จายสัสสิโนท่านยังอาคาปุชโนโยทิสัพพิสติทัสเสเตทัสสากยาสเพนะนติวันโนทิมันโตชิติมันโทวันนะวันโตยสัสสิโนมหมนาภิกมุภคนังสิมิติมนัง เขมิยาตุสตายามากันตกาจายสัสสิโนลัมพติกาลามัสถาโชตินามาจัสวานิมานัตโนอาโคถาคูปรินิมิตาทัสเสเตทัสสากยาสเพนะนติวันโนอิทิมันโตชิติมันโทวันนะวันโตยสัสสิโนมทมนาภิกมุภคนังสิมิติมนังสเถเตเทวนิกายาสเพนะนติวันโนนามันวเยนะอาคัจฉุงเยจันเยสทิสาสหปวุฒชาติมัคคีลังโอคตินนมะนาสวังทักเขโมคตรังนาคังจันทวะอาชิตาตังสุพรหมาปรมัตโตจาปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมลติโสจะโสปะคาสิมติวนังสหัสพรหมโลกานังมหาพรหมาพิธิติอุปปโนชิติมันโตวิสมากโยยสัสสิโสทัสเสถะอิสราอาคูปเจกวาสวัตโนเตสจามัสโตอาคาหาริโตปริวายโตเตจะสเพพิงเตสินเตเทเวสพมเกมาระเสนาพินกมิปัสสกนัสสมันทยังเอถะกันถะปัทถาราเคนะปัทมัตโวสมันตาปริวาริธามาโวมุจิโกทิรังอิติตถะมหาเสโนกันหเสนังเปสยิปานินาตระมหัจจสรังกตวาทระวังยถาปุสโกเมโคชนะยันโตสวิจิโกตถาโสปทาวติสังคโทยังวเสตจะสัพพังอภิญญายะบวิคิตวานะจักขุมาตโตมันทิสตาสาวเกสารนิรเต มาระเสนาพิงกันตาเตวิชันธาภิกโบ เตจะตปมะกรุงสตวาพุทธศาสนัง วีตระขิหิปกามุงเนสังโลเมปิอิจยุงสเพวิชิตาสังคามาพยติตายสัสสิโนโมทันติสาภูติหิสาวกาเตชเนสตาติ